เออ
คือ พี่พูดก่อนเลย
พี่ว่ามันถึงเวลาแล้ว
เวลาอะไร
แนนก็รู้ว่า เราไปกันไม่ได้หรอก คนเราไม่ได้รักกันมัน พี่ก็ไม่รู้จะฝืนทำไมวะ
แต่เราก็ พยายามมาตลอดไม่ใช่หรอคะนั่นก็
พี่ว่ามันเสียเวลา เราเลิกกันเถอะ
แต่แนนพยายามแล้วนะคะ
เดี๋ยวเพลงต่อไป ขอมอบให้กับ คนที่กำลังอกหักนะครับ
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมันตัดสัมพันธ์ เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัว
พอได้แล้วแนน
ยังหัวใจ ลอยลงงมงาย ใจสุดแสนดำ
พี่บอกให้พอไง ทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะ มีแต่จะแย่
เราที่ผ่านมาค่ะ รักที่พี่มีให้แนนนะคือรักปลอมๆใช่ปะ
ใช่ พี่ไม่เคยรักแนนเลย พี่โกหกแนนมาตลอด รักของพี่มันปลอมไง
พี่ทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้กับหนูทำไม
ที่รักของพี่มันปลอมอ่ะ เพราะว่าแนนปลอมไง
นั่นปลอมยังไงคะ
แว่นแนนก็ปลอม รองเท้าก็ปลอมนี่แนนดู กระเป๋าแนนยังปลอมเลย สมแล้วแหละแนน ที่แนนจะเจอแต่รักปลอมๆ
นี่มันกอบเกรดเอแล้วรู้ได้ไง ปลอมแล้วไงอะก็ประหยัดล่ะ อันนี้งานมิลเลอร์นะ
ถ้าของปลอมมันดีจริง แล้วจะมีของจริงไว้ทำไม?